ท่วงท่าย่างกรายในชุดว่ายน้ำของบรรดาผู้ประกวดบนเวทีมิสเวิลด์สร้างสีสันให้กับประกวดนางงามระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดมาแทบทุกปีแต่เสน่ห์เหล่านี้จะหายไปจากการประกวดมิสเวิลด์ในปีนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพหลังมีการประท้วงโดยองค์กรศาสนาที่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดเผยเรือนร่างของสตรีในที่สาธารณะ การประกวดชุดว่ายน้ำเป็นจุดขายของเวทีมิสเวิลด์มาตั้งแต่เริ่มประกวดครั้งแรกในทศวรรษที่ ห้าสิบ โดยกิกี้เฮเกนสันนางงามจากสวีเดนผู้ครองมงกุฎมิสเวิลด์คนแรกเคยสร้างความฮือฮาด้วยการโชว์เรือนร่างในชุดทูพีชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่การประกวดครั้งที่ หกสิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นในอินโดนีเซียประเทศที่มีผู้นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลกนำมาซึ่งการประท้วงโดยองค์กรศาสนาที่เตรียมเขียนจดหมายไปร้องเรียนนายซูซิโลบัมบังยูโดโยโนประธานาธิบดีของอินโดนีเซียให้ทำการยกเลิกการประกวดครั้งนี้ ล่าสุดจูเลียมอลลี่ประธานผู้จัดการประกวดมิสเวิลด์ยืนยันว่ามิสเวิลด์ปีนี้ซึ่งจัดขึ้นช่วงเดือนกันยายนจะไม่มีการให้ผู้ประกวดสวมชุดบิกินี่ขึ้นเวทีโดยในการประกวดรอบชุดว่ายน้ำนางงามทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนจะแต่งกายในชุดสรงสำหรับว่ายน้ำของอินโดนีเซียแทนซึ่งผู้จัดยืนยันว่ายินดีปฏิบัติตามธรรมเนียมที่ประเทศเจ้าภาพเห็นสมควร แม้ปัจจุบันชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่จะเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกมากขึ้นแต่บ่อยครั้งที่องค์กรด้านศาสนาเข้ามามีบทบาทในการควบคุมเนื้อหา ที่เห็นว่าหมิ่นเหม่
Have nothing to do with rumors about permits and everything to do with her personal security.
ต่อความเชื่อของ อิสลาม จนเป็น สาเหตุของการยกเลิกการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกของเลดี้กาก้าเมื่อปี
Jakarta was supposed to be the biggest concert stop off on her Asian tour, with over fifty thousand tickets snapped up in just a few days.
ก่อน ทั้งๆที่ จำหน่ายบัตร การแสดงไปหมด แล้ว เนื่องจากไม่ พอใจภาพลักษณ์และเนื้อหา ที่ก้าวร้าวของนักร้องสาว
Hello, Indonesia. I'm Jennifer Lopez.
ขณะที่นักร้องสาวเจนนิเฟอร์โลเปสที่ขึ้นแสดงที่อินโดนีเซียเมื่อปลายปีก่อนก็ต้องลดความวาบหวิวของชุดแต่งกายและท่าเต้นรวมไปถึงการยกเลิกการแสดงของแอโรสมิธวงร็อกชื่อดังเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยจากเหตุขู่วางระเบิดที่สถานทูตพม่าในกรุงจาการ์ตา
I'll be in Jakarta.